Welcome back to Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคอนาคตที่ทั่วโลกจับตามองกันมากที่สุด เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดของสหรัฐอเมริกา 2026 New B-21 Raider หรือที่หลายคนเรียกว่า B-21 Bomber เครื่องบินรบที่ออกแบบมาเพื่อครองท้องฟ้าในสงครามสมัยใหม่ และแน่นอนว่านี่คือหัวข้อที่ผู้ชมสายทหารและเทคโนโลยีป้องกันประเทศไม่ควรพลาด B-21 Raider ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Northrop Grumman ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตอากาศยานชั้นนำของอเมริกา จุดเด่นของมันคือการเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ stealth ที่มีเทคโนโลยีหลบเลี่ยงเรดาร์ขั้นสูงที่สุดในโลก การออกแบบรูปทรงปีกบินหรือ Flying Wing ทำให้เครื่องบินลำนี้แทบจะมองไม่เห็นบนจอเรดาร์ของศัตรู การบินแบบล่องหนเช่นนี้คือสิ่งที่ทำให้มันมีความน่ากลัวและทรงพลังอย่างแท้จริง สิ่งที่แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นก่อนก่อนอย่าง B2 Spirit ก็คือ B-21 มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก้าวหน้ากว่าน้ำหนักเบากว่าแต่แข็งแรงกว่าใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น มีการเชื่อมโยงระบบเครือข่ายดิจิทัลแบบสมบูรณ์ สามารถทำงานร่วมกับดาวเทียมโดรนและเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อสงครามในยุคดิจิทัลโดยเฉพาะ B-21 Raider มีความสามารถทั้งการโจมตีด้วยอาวุธธรรมดาและอาวุธนิวเคลียร์ สามารถบินเข้าไปในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหนาแน่นที่สุดโดยไม่ถูกตรวจจับ และยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันกลางคืน ทุกสภาพอากาศจุดเด่นที่ทำให้เครื่องบินนี้น่ากลัวคือมันไม่เพียงแต่บรรทุกระเบิดได้ แต่ยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธปล่อยนำวิถีไกลพิเศษ รวมไปถึงอาวุธพลังงานใหม่ๆที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาอีกด้วย ถ้าเรามองจากมุมมองของประเทศไทย แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นพันธมิตรโดยตรงกับสหรัฐแบบ NATO แต่ไทยเองก็มีความสัมพันธ์ทางทหารที่แน่นแฟ้นกับสหรัฐ และในอนาคตหากมีการจัดแสดงเทคโนโลยีหรือฝึกร่วมขนาดใหญ่ เราอาจมีโอกาสได้เห็น B-21 Raider ใกล้ๆการได้เห็นเครื่องบินระดับโลกเช่นนี้ไม่เพียงสร้างความตื่นเต้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจต่อการพัฒนากองทัพอากาศไทย เครื่องบินทิ้งระเบิด B-21 ไม่ได้มีเพียงหน้าที่โจมตีเท่านั้น แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ เพราะทุกประเทศที่รู้ว่าศัตรูมีเครื่องบินแบบนี้ ก็จะต้องคิดหนักก่อนที่จะก่อสงคราม B-21 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้สหรัฐสามารถแสดงศักยภาพทั้งในแง่ป้องกันและการยับยั้งภัยคุกคามจากประเทศมหาอำนาจอื่นๆ หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจคือ B-21 ถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบอาวุธไร้คนขับได้ หมายความว่าในอนาคตอาจมีการส่งโดรนติดอาวุธออกไปพร้อมกับมัน โดยมี B-21 เป็นศูนย์ควบคุมหลักสิ่งนี้จะทำให้สนามรบเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นเหมือนแพลตฟอร์มการรบทางอากาศขนาดใหญ่ ในด้านขุมพลัง B-21 Raider ใช้เครื่องยนต์ที่เงียบและมีความสามารถในการประหยัดเชื้อเพลิงสูง สามารถบินได้ไกลหลายพันกิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย ทำให้เหมาะกับภารกิจข้ามทวีปความสามารถเช่นนี้ทำให้มันเป็นเครื่องบินที่พร้อมจะบินไปได้ทุกที่บนโลกโดยไม่ถูกหยุดยั้ง ถ้าเราลองจินตนาการว่าประเทศไทยได้ร่วมฝึกซ้อมกับสหรัฐและมีโอกาสได้เห็นการสาธิตของ B-21 คงเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง ทหารไทยกำลังตรวจสอบรายละเอียดรอบๆเครื่องบินลำมหึมานี้ขณะที่ธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่เคียงข้างเครื่องบินทิ้งระเบิดแห่งอนาคต นี่ไม่ใช่เพียงแค่การแลกเปลี่ยนทางการทหาร แต่ยังเป็นการเรียนรู้เทคโนโลยีระดับโลกที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบิน วิศวกร และผู้พัฒนาระบบอากาศยานในไทย หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มหันมาพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของตนเองอย่างจริงจัง และการได้เห็นเครื่องบินล้ำสมัยอย่าง B-21 ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญขององค์การลงทุนด้านนวัตกรรมและการพัฒนากองทัพ ไม่ใช่เพื่อรุกรานใครแต่เพื่อรักษาความมั่นคงของชาติและสร้างความสมดุลเชิงอำนาจในภูมิภาค B-21 Raider มีชื่อเล่นว่า Raider เพื่อเป็นเกียรติแก่ Doolittle Raider กลุ่มนักบินในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ปฏิบัติการโจมตีโตเกียวอย่างกล้าหาญ เรื่องราวประวัติศาสตร์นี้ถูกนำมาเชื่อมโยงกับเครื่องบินรุ่นใหม่เพื่อสืบทอดจิตวิญญาณแห่งความกล้าและความมุ่งมั่น สิ่งที่ทำให้หลายคนจับตามองคือราคาและต้นทุนการพัฒนา เครื่องบินหนึ่งลำมีมูลค่านับพันล้านดอลลาร์ แต่สหรัฐเชื่อว่าคุ้มค่าเพราะมันคือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในสงครามอนาคต ประเทศอื่นๆ เองก็ต้องเร่งพัฒนาตามหากไม่อยากตกเป็นรองในเชิงยุทธศาสตร์ สำหรับผู้ชมชาวไทย B-21 อาจเป็นเหมือนยานพาหนะจากภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ เพราะรูปร่างที่ล้ำอนาคตและความสามารถที่เหนือจริง แต่ทั้งหมดนี้คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน และในปี 2026 เราจะได้เห็นมันปฏิบัติภารกิจจริงอย่างเต็มรูปแบบ ท้ายที่สุดแล้ว B-21 Raider คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งการบินทหาร เครื่องบินที่ไม่เพียงเป็นอาวุธ แต่ยังเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี วิศวกรรมและยุทธศาสตร์โลกสำหรับประเทศไทยการศึกษาและติดตามข่าวสารเช่นนี้มีประโยชน์มาก เพราะจะช่วยให้เราเข้าใจทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของโลก และอาจเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาศักยภาพของกองทัพไทยต่อไป นี่คือเรื่องราวของ 2026 New B-21 Bomber เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่โลกทั้งโลกกำลังจับตามอง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thai War Machines เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม